ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SGM Gamer part 2นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เฮ้ย เดี๋ยว มัน EP 5 EP 5 แต่เป็น part 2จาก EP 4งงไหม งงไหม คือเริ่มเล่นใหม่อ่ะ Play again อย่างนี้ดีกว่า ก็ world เดิมนะฮะ New World ง่วงนอนชิบหาย ไม่เป็นไรฮะ เราอยู่ได้จนถึง ประมาณ5 ตี 4หรือไม่ก็6 โมง เมื่อวานนี่นอน6 โมงนะฮะ แต่เอ้ยทำไมมืดเร็วจังชิบหายแล้วกูยังไม่ได้สร้างบ้านเอ้ย ตรงนี้สวยว่ะ เฮ้ย น่าสร้างบ้านว่ะ เฮ้ย โอ้โห รีบเลย รีบเลย เดี๋ยวจะไม่ทันกิน ตอนกลางคืนนี่ถ้าน้องยังไม่สร้างบ้านนะฮะ ถ้าน้องๆเนี่ยไม่ปิด ไม่ได้ option โหมดซอมบี้ peaceful อย่างนี้นะฮะ น้องจะเจอกับเพื่อนอ่ะ เพื่อนมาเยี่ยมน้องดีกว่า เพื่อนน้องไม่เข้าบ้านหรอก แต่เพื่อนน้องคนนั้นอ่ะเขาไม่รักดีนะฮะ เขาจะต่อยน้องนะฮะ ล้อเล่น จริงๆแล้วมันก็คือซอมบี้นั่นเอง ส่วนตัวเขียวๆนะเป็นมิตรกับเรานะฮะ มันจะช่วยเราก็เดินไป shake hand กับมันซะนะครับ ส่วนตัวที่เป็นโครงกระดูกนี่ คือ มันก็คือคนไอตัวสีเขียวๆนั่นแหละฮะ แล้วก็มันตาย มันแห้งนะครับ พอมันแห้งก็ใจดีขึ้น ทุย เลิกเล่นแล้วเลิกเล่นแล้ว เดี๋ยวน้องไปทำจริงนะครับ สำหรับไอ้ตัวสีเขียวๆนั่นเป็นมิตรกับเรานะฮะ ก็ shake hand ไปซะนะครับ สำหรับใครที่ shake hand ไปแล้วนะครับ ก็อย่ามาโวยใส่ผมก็แล้วกัน เฮ้ย ลืมปิดเสียงอีกแล้ว ปิดเสียงเรียบร้อย ไม่งั้นเสียงมันดัง มันเย็ดเข้มาก คลิปต่อหลายคลิปของผมอะที่พังไปเพราะเย็ดเข้นี่ เอ้ย ไม่ใช่ อุ้ย ติดแล้ว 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 คำหยาบเนี่ย ติดแล้ว เอ้า แม่ ไม่รู้ทำไมนะ พอผมเปลี่ยน Texture Pack ปุ๊บ หายแลกทันทีเลยเวลาอัดคลิป ขอขอบคุณ Texture Pack จากใครก็ไม่รู้แต่ว่า ขอขอบคุณมากมาย เขียวๆไหนเดี๋ยวพี่แนะนำให้ดู ตรงนั้น อ๋อ ตรงนั้นนะครับ มันคือต้นกระบองเพชรนั่นเอง เขียวๆตรงนั้นนะฮะ ไม่ใช่ตัวเขียวๆที่ผมพูดถึง ส่วนอันนี้ที่เห็นของผมแตกต่างไป เดี๋ยว 1 2 เฮ้ย ดูง่ายว่ะ 1 2 3 เฮ้ย ดูยากว่ะ 1 2 3 4 5 โอเค เราจะสร้างบ้าน5คูณ5เล็กไปว่ะ จนไม้ทำไม ใครมีอะไรแย้งไหม 1 2 3 4 แล้วก็อีก 1 โอเคครับ เรามาต่อกันเลย สำหรับ เฮ้ย จะพูดอะไรแล้ววะ ผมลืม ช่างมันเถอะ โอเค สำหรับที่เห็นสำเนียงแปลกๆ เพราะว่าผมไม่ใช่คนกรุงเทพนะครับ ส่วนผมเป็นคนภาคไหนไปหากันเอาเอง ซึ่งคิดว่าคงไม่มีใครอยากค้นหาหรอก ทำไมมันรู้สึกร้อนๆยังไงไม่รู้อ่ะ อ๋อ พัดลมหันอื่น นี่ขยับมาจ่อ พอเราขยับมาจ่อปุ๊บเราก็จะเย็น นี่ บ้านสูง3 บ้านสูงนะฮะ ถ้าว่าอย่างต่ำก็ต้อง3ชั้น ถึงเราจะอยู่ได้ สร้างไป สร้างไป แต่ทางที่ดีผมแนะนำให้น้องสร้าง4ดีกว่า มันจะได้กว้าง น้องจะได้กระโดดสะดวก เวลาเพื่อนมาทักทายอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองไป shake hand กับ ผมจะไปแนะนำตัวเพื่อนๆของผมนะครับ เพื่อนๆของทุกคนเลยใน Minecraft สำหรับใครที่รู้แล้วก็เงียบไว้นะฮะ อย่าพูดขึ้นมาเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ใครไม่สามารถพูดกับผมได้ เพราะผมเล่นอยู่คนเดียว ฮ่าฮ่า จะพูดทำไมวะ ก่อนอื่นที่ผมต้องคราฟอุปกรณ์ในการ shake hand ก่อนนะครับ วางกล่อง craft ไป อ้อ ลืมสอนเลยแฮะ แม่ แย่เลยเรา ไม่ได้นะเนี่ย มาแบบนี้แล้วไม่สอนเนี่ย คือมันจะ น้องเขาเล่นไม่เป็นน่ะ มาแล้วไม่สอน แล้วจะมาทำไม แล้วก็อีกเดี๋ยวเราจะทำการ shake hand กับเขานะครับผม ปูพื้นด้วย เพื่อความสวยงามทางด้านเทคนิค จ้าเอ๋ ไม่มีใครมานะครับ เห็นไหมฮะ น้องจะสังเกตเห็นว่ามันมืดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเดินออกไปเพื่อไม่ให้มืด ดีกว่าตรงไหนวะ ครับ อุปกรณ์ shake hand ก่อนแล้วกัน มี โอ้ยลืมขุดหินนะ น้องจะเห็นนะฮะ น้องจะสังเกต เห็นระดับของมันนะครับ ซึ่งหลายคนคงเล่นไปแล้ว เราจะ shake hand กับมันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการ shake hand ของเราก็คือ เนี่ยน้องเห็น เฮ้ย ทำไมหน้าบูดอย่างนั้นล่ะครับ โอ้ พระเจ้า มา shake hand กันหน่อยครับ shake hand นะครับ มึง นะฮะ แล้วเราก็ทำการ shake hand กับ ตัวเขียวๆ จุดๆ อะไรนั่นไปเรียบร้อยแล้วแบบ texture pack นี้ก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนั้นแหละ ตลกชิบหาย โถน้องเปิ้ลของพี่ พี่ sorry นะ พี่ต้องกินน้องจริงๆ เงียบ กินอาหารเพื่อเพิ่มเลือดนะครับ ก็อาหารได้จากไหน ก็แกะน่ะฆ่าไม่ได้ละ แกะเนี่ยฆ่าไม่ได้อาหารนะฮะ แต่ได้ขนมานะฮะ ซึ่งขนนั่นก็คือขนจุดๆๆนะครับ เช้าแล้ว นี่ ลูกไก่โมฮอค แท้ๆเรา อ้าว กูเพิ่งชมมึงเมื่อตะกี้เลยนะว่าเล่นแล้วไม่กระตุก พอทีเงี้ยมันกระตุกขึ้นมาละ ทำไมคุณหน้าตาอย่างนั้นล่ะครับ โอ้ น่ากลัวนะนะ ไปเลยแม่เย็ด ไป ไป จริงๆแล้วตัวแบบนี้เขาเรียกมันว่าซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้ ร้องไงวะ ซัมบี้ ไม่ใช่ เล่นมานานพอควรแล้วล่ะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ก็เอาตัวรอดในคืนแรก ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ครับผม See again yesterday เจอ มิด บ๊ายบาย